ไม่มีปาฏิหาริย์ รถไฟชนรถเก๋งอาสาสมัครทหารพรานดับ ขณะลาพักร้อน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นข่าวเศร้านะคะ รถไฟพุ่งชนรถเก๋งนะคะ ที่จังหวัดสงขลานะคะ คนขับเป็นอาสาสมัครทหารพรานนะคะ อยู่ระหว่างการพักร้อนนะคะ เสียชีวิตเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ เมื่อรถไฟท้องถิ่นขบวนที่ สี่สี่ห้า ชุมพรหาดใหญ่นะคะ พุ่งชนรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้า รุ่น วีออส สีบอลนะคะ หมายเลขทะเบียนกไก่สบฤษีเก้าสามห้าสอง สงขลานะคะ บนถนนตัดผ่านทางรถไฟหลังโรงพยาบาลบางกร่ำ หมู่หนึ่ง ตำบลบางกร่ำ อำเภอบางกร่ำ จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งไม่มีเครื่องกั้น มีเพียงสัญญาณเตือนเป็นป้ายจราจรและก็สัญญาณไฟ ทำให้รถเก๋งกระเด็นไปไกลถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะคะ พังเสียหาย แล้วก็ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ซึ่งคนเจ็บนะคะ ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ ในขณะที่รถไฟไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะคะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่ขับรถเก๋งคันดังกล่าวนะคะ ทราบชื่อคืออาสาสมัครทหารพราน อัชรินทร์ทองชุม อายุ ยี่สิบสาม ปี สังกัดหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างการพักร้อน ญาติได้รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดยุงทองหมู่ที่สาม ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลาแล้วนะคะ ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ คาดว่าขณะขับรถผ่านเส้นทางดังกล่าวอาสาสมัครทหารพราน อาจจะไม่ทันมองรถไฟที่กำลังวิ่งมาในระยะกระชั้นชิด และอาจจะขับมาด้วยความเร็ว จึงเบรกไม่ทันโดยทางพนักงานสอบสวนสภ.บางกล่ำกำลังอยู่ระหว่างประสานกับทางรถไฟเพื่อตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ นี่เลยนะคะ รถกระเด็นไปไกลถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ แห่ส่องเลขทะเบียนรถเลยนะคะ ทะเบียนรถก็คือ เก้าสามห้าสอง นะคะ ในขณะที่รถไฟขบวนที่ สี่สี่ห้า นะคะ นี่คือเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ขับรถขับลาระวังนะคะ ยิ่งทางรถไฟไม่มีสัญญาณไฟจราจรติดไว้ก็ต้องยิ่งระวังนะคะ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลานะคะ ก็ขับรถขับราระวังนะคะ สวัสดีค่ะ